นี่สิงโตอยู่ที่ไหนครับ
จะมาอยู่ที่สวน
อยู่ที่สวนสิงโตนะครับทำอะไรครับวันนี้
จะมาสร้างบ้าน
โอ้สร้างบ้านดูขุดดินเต็มเลยวันนี้ เล่นดินในสวนนะครับ อันนี้กำลังปั้นอะไรครับ
ไม่ใช่ไม่ได้ปั้น
อ๋อ
เขาสร้างไม่ได้ปั้น
อ้าวเหรอสร้างอะไร
มีน้ำพุแล้วก็อันนั้นแหละ
ฮะสร้างอะไรครับ
สร้างบ้าน
สร้างบ้านเหรอครับ โอ้ ปั้นปั้นปั้นเป็นคูเมือง เปื้อเปื้อเปื้อ ปั้นปั้นปั้น
เสร็จแล้วก็บัว
เอาปั้นหัวด้วย อันนี้คืออะไรครับ
บ้านไม่ใช่ไม่ใช่อะไร
เอาเป็นบ้านเหรอ
ไม่ใช่อะไรหรอก
บ้าน บ้านใคร
บ้านบ้านอะไรก็ไม่รู้
อ๋อเหรอครับ
ไม่ใช่
ชู บรรยากาศเย็นๆในสวนนะครับ ปั้นดินกัน
อืม
บ๊ายบาย โต๊ะบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ปั้นดินก่อนนะครับ
ต้อง
<laughs>